อย่าลืมนะบอยนะเพียงทองอ้ายกูแล้วกูเปิดทิกทอกไปแล้วกูตายได้ไหมอันนี้เป็นรองเท้าเอ๊ะเสียงใครหัวเราะวะว้าย
ของมึงให้เสร็จทีอ่ะมึงเหลือกี่กล่อง
อ้ายอ้าย
หืม
อ้า
หืมมาดิดิ
ยเขาขอโท
หืมมาดิดิ
ษ
สวัสดีทุกคนผมอยู่ผมเคครับผมอาจจะเล่น Minecraft Lucky Block
ดำทำไม skin มึงดำอะฮะ
ก็มึงส่งให้กูใส่เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมมันดำอ่ะ
เอ้าก็สีมันสีมันก็ skin ว่าคนละก็เป็นคนวาดเป็นคนนี้ไงวาดเป็นสีดำไง
อ้าว แล้วทำไมมันดำอ่ะ
โง่
อ้าวหยาบคายทุกคนดูดิพี่บอยหยาบคายโอเคเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะเปิด Lucky Block WamBo กับ Lucky Block Sans นั่นเองซึ่ง Lucky Block Sans เนี่ยเป็น
อ่ะ ฮะ
Lucky Block ใหม่ซึ่ง Sans เนี่ยจะเป็นเป็นกระดูกสีขาวนะครับทุกคนเนี่ยคือตัวที่มันเต็มตัวตาสีฟ้าเนี่ยน้องบอกพี่มาให้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยววางให้ดูเนี่ยทุกคนคือ Sans มันจะเป็นกระดูกใช่ไหมบอยเป็นโครงกระดูกนี่คือตัวนี้คือตัวขวาก็คือว่าจากเกม
อ่า
Undertale นั่นเองนะครับทุกคน
ตื้อตื้อตื้อ
ใช่เพลงก็มาแหละแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับไข่มุกนั่นเองซึ่งเพราะว่าผม
ตื้อตื้อ แล้วไข่มุกเกี่ยวอะไรกับแซนทำไมไม่สู้กับกระดูก
ก็กูกินไข่มุกเมื่อกี้กูเลยเอองั้นไข่มุกก็ได้
ทำไมไม่ทำไมไม่สู้กับกระดูกอ่ะ
เพราะว่าไข่มุกอร่อยมาให้เราเปิดดีกว่านี่ผมไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่ากูเข็ดแล้วจากการแลกครั้งนั้นต่อไปนี้กูจะไม่แลกกล่องมึงแล้วมึงจำไว้เลย
โอเคโอเคโอเค
แต่พอแล้วเปิดกันเริ่มมาเริ่มโอเคได้เพชรมางั้นนะเพชรทองนะนับนะพูดแล้ว
มึงรู้ว่ามึงกูตอนนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้ละ
อ้ายไอ้เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งอ้าย นับเพชรทองเลยนะ
กูบอกเลยกูไปทำกูไปทำมัตตาเรียบร้อยละ
ทำไมอ่ะ
ก็ก็แบบก็กอดแดงกอดทองหมดแล้วครับ
โอ้โหอ้ายโอ้โหตีแค่รอบเดียวคือกูยังตายทำไมสกอร์แซมมันโหดจังวะเนี่ยแสนอ้าย
ก็บอกแล้วก็ไม่ก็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 ไม่แลกเองอะครับ
ไอ้บอย ปีเตอร์โอ้โห ปีเตอร์บ้านมึงยิงกูขนาดนี้โอ้โห
กูไปแล้วกูไปแล้วไม่เกี่ยวกูแล้วกูไม่เกี่ยวกูแล้วกูกูกู
แล้วไอ้ปีเตอร์มันทำให้ลอยด้วยอ่ะอ้ายเปิดด้วย บอยปีเตอร์อีกแล้วอ้าว
อะไร
รอบนี้ไม่ใช่ปีรอบนี้ไม่ใช่เอาใช่ปีเตอร์ไหมมันเป็น pig ซอมบี้มึงไม่ลอยเหรอ อัน
ลอยกูจะเติบตาย
อัน อ้ายโอ้ยมีน้องบอกพี่มึงเลิกกินได้ไหมเพราะกูรำคาญมึงแสบหูมากถ้าถามว่าเลิกได้ไหมตอบเลยครับว่าไม่เลิกเพราะผมรักมากใช่ไหมบอยผมรักบอยมากเลิกไม่ได้จริงๆ
อะไร
เอา <laughs> เอาอะไรล่ะ
อะไร บนอะไร
อ่ามะเขือเทศอ๋อกินได้ซอสมะเขือเทศกินแล้วบอยมึงมาตีกูดิเอ้ยเออกูตายเลยไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะมาต่อไปบอมโบ้บ้างเดี๋ยวบอมโบ้น้อยใจอันนี้เป็นกล่อง
เอา
water เอา เอา คุณมี่ครับผีไล่อยู่ข้างหลังผมไม่สนใจเหรอ
อะไร ก็กูกูก็
ว้ายมันจะเปิดได้แสนอะไรไหนแสน
อ๋อชุดก็เป็นชุดก่อนเหรอไม่
ก็ใช้เกมกรอบมันทำให้ลอยอย่าลืมนะบอยนะเพียงทองอ้าย กูแล้วกูเปิดทิกทอกไปแล้วกูตายได้ไหมแล้วทองผมอะบอยมึงฆ่ากูเหรอบอย
มึงเห็นกูทำกูจะฆ่ามึงในกูอยู่นี่
แล้วเมื่อกี้กูตายได้ไงวะแล้วเปิดมาจากไหนอะ
กูรู้
เอ้าทำไมไม่รู้อะ
เอาอยู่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 มาพานเลยกูเจ๋เลยกูอยู่นี่กูจะไปฆ่ามันได้ไงวะกูก็สงสัย
แล้วเมื่อกี้มันระเบิดได้ไงวะอ่ะต่อไปอันนี้เป็นขวาน เอ่อ
โอ้บ้า
<laughs> ขอบคุณนะ
พี่ไอ้คุณพี่ไอ้คุณจ้ะ
อะไร ก็ยี่สิบเจ็ดไงเฮ้ยอ่าได้เหล็กมา
ก็เสกเลยละกัน
โอ้ยแล้วทองสิบห้าบล็อกเอ้ยกระดูก โอ้โห Sand Ultimate Bone Bone แปลว่ากระดูกของทุกคนอ้าวตกหลุมรักกันเหรอแต่บอกไว้ก่อนนะว่าว่าไอ้ก่อ sand เนี่ยมันทำให้เกม bug ทุกคนเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการตีกันด้วย
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
<laughs> เธอปิดใจเราทำไมอ่ะเราอยากเข้ามาในใจเธอเธอจะปิดใจทำไมเรารักเธออย่างนี้เธอกูไอ้เออตายไปเป็นแค่ตัวโคกระดูกกูอ่ะอ่ะอ่ะมาตายมึงอะไรมึงฮะอะไรมึงฮะเออหุยกระดูกของแซนดีจริงเลยอะบอยแล้วกระดูกมึงเป็นไงอ่ะหูหน้ากากกด
อย่าเข้ามา อย่ามายุ่งกู
หู หุย
อะไร มึงตื่นเต้นอะไร
สนใจกูหน่อยก็ได้ไม่สนใจกูเลยเธอเปลี่ยนไหมอ่ะมึงเปลี่ยนไหมอ่ะมึงมึงสนใจกูไหมเนี่ย มึงเปลี่ยนไหม
ปกปกติกูก็ไม่สนใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาจะต้องสนใจไม่งั้นกูจะเรียกร้องความสนใจสนใจกู
เอากูสนใจแล้วสนใจแล้วว้าวสุดยอดไปเลย
อ่ะเออสุดยอดใช่ไหมชมก่อนสุดยอดใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
เออสุดยอดจริงๆใช่ไหมย้ำก่อนยืนยันก่อน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
อ่ะขอยืนยันอีกรอบ
สุดยอดไปเลย
เออโอเคขอ
ไป
มาต่อไปทุกคนเอ้ย
อุ้ยเพชรนะ
อะไรอ่ะหมา
ได้กัน
อ้าวแล้วมึงตีกูทำไมกูไม่เกี่ยวนะหมามึงตายไปแล้วบอยกูตีไปแล้ว อันนี้เป็น
มึงฆ่าเพชรนะทำไม
อันนี้เป็นดาบ Sand Rainbow ฮัง Hunger Sword level หนึ่งร้อย
อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นฮังกรีก็ได้นะที่มันหิว
เขาบอกว่าดาบนี้มาจาก Sand Rainbow Hunger Armor เหรอวะกูอ่านอะไรกูวะเนี่ยอ้าวโดนฆ่าโดย Wither มาเดี๋ยวช่วยตัวเองเองฆ่าแฟนเขาเหรอเออ
กูเครียดว่ะได้แต่อะไรก็ไม่รู้
ดู อ่ะอันนี้ของหายไหมไม่หายเนาะ
แหมมีงานตีแล้วค่อยถามถ้าของหายเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไม่ต้องรับหรอกนะเพชรอ่ะ
อันนี้เป็นกางเกงโอ้โหจะครบไซล่าบอยลอยยังอ๋อยังไม่ลอยน่าจะต้องใส่ครบไซก่อนถึงจะลอย อันนี้เป็นธนู
ไม่เกี่ยวกูว่าไม่เกี่ยว
โอ้ยระเบิดไหนลองธนูหน่อยกูลอยไปทุกอย่าง
กูกลางเลย
<laughs> บอย
ไอ้กูเปิดได้ไหมมึงอย่าเปิดเลยที่กล่องเลยมากวนกูเนี่ย
บอยโอ้โห บอยก็ค่าค่าเสียงโชว์ขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ
เออ อะไร
กูสาเสียงโชว์มึงกูขอนิดนึงไม่ได้เหรอกูดวงดีนะ
เอามึงมึงเป็นคนฆ่ากูมึงมึงยุ่งอะไร
เอาเออไม่เอาก็ได้อะไรเนี่ย Mrteekung อันนี้เป็นดาบจิ๋ว damage สามสิบขอบคุณนะอันนี้เป็นดาบใหม่
ตาย
แต่ผมว่าดาบ
เอง
sand คือดีสุดแล้วอะไรเสียงโชคระเบิดระเบิดอ้ายกูไม่ทำมาได้ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อก่อ sand อ่าลอยไหมบอย
ลอยลอยลอย
อ๋อคือเสื้อก่อมันทำให้ลอยเดี๋ยวเคลียร์ buff ให้แป๊บนึงเคลียร์ให้แล้ว แต่ถามว่าบอยจะอ้ายอ้ายก็แตกเลยไอ้เบนอ้าย ทุกคนผีมันตีแล้วมันมันระเบิดด้วยอ่ะอ้าว
โคตรแรง
เนี่ยทุกคนอ้าย โห คือผีมันไม่สามารถแตะต้องได้เลยเหรอวะเนี่ยกูบอกไว้ก่อนนะว่าก่อแซนมันแตกได้นะเว้ยตอนแรกกูรู้ว่ามัน unbreak เต็มแล้วโล
มึงไม่ดูดีๆวะ
เอาก็กูไม่ได้ดูอ่ะกูไม่ได้ตกใจเบาๆโอ้ยตายทุกคนอันนี้รองเท้า
ก่อมันแตกไปเละก่อมันแตกแล้วสินะ
ไม่เอากูไม่ใส่ก่อแซนแล้วเข็ดแล้ว เอาแต่เอาเอาไว้มันจะลอยได้ไงเนี่ยเอาเราเปิดได้อะไรอ๋อเราจะเปิดได้ monster แต่เอาจริงๆนะกูผมไม่ได้บล็อกแร่ทองเพชรทองเลยว่ะ มีแต่บอยได้อ่ะบอย
เตรียมใจไว้เลยมึงอะ
บอยรู้สึกไงกับกล่องใหม่ขอความคิดเห็นนะครับบอยบอกพึ่ง
รู้สึกว่าน่าลอยน่ารำคาญดีรู้สึกว่าลอยน่ารำคาญดี
เอาโอ้โห ลอยหน้ารำคาญอ๋อกูนึกว่าพูดว่าอะไรอันนี้เป็นรองเท้าเอ๊ะเสียงใครหัวเราะวะว้าย
เออ
บอยมึงมึงมึงทีพีมากู
ฮะ อีกแล้ว
เมื่อกี้มีเสียงคนหัวเราะแล้วก็ไอ้หน้านี้มาอยู่กูหันหลังปุ๊บเจอหน้าใจแห่เหมือน jump scare เลยแม่งเอ้ย
มันอาจจะมันอาจจะไม่แกะเองก็ได้นะ
อันนี้เป็นมูลแด้มูลอันนี้เป็นธนู moonstone อ๋อโอ้ยอ๋อก็คือยิงแล้วลอยไปลอยเอาไปลอยดวงจันทร์
ของมึงให้เสร็จทีอ่ะมือกี่กล่อง
อ้ายอ้าย
หืม
อ้า
หืมมาดิดิ
ย เขาขอโท
หืมมาดิดิ
ษบอยเหลือกี่กล่องเหลือกี่กล่องแล้ว
มาดิดิ กูเหลือยาสามสิบเอ็ดมึงมาดิดิ
ฮะ
มึงมาดิดิ
กูเหลือสิบเจ็ดกับยี่สิบสี่มึงเหลือสามเจ็ดเลยเหรอ
สามสิบเอ็ดมึงอะกวนกู ทำตัวไม่ที แม่
แหม วันนี้พวกเป็นแล้วเว้ย
แล้วกูเพราะอะไรตั้งแต่รอบวันเนี่ย
อ้าย อะไรนะ
แล้วกูลอยอะไรวะ
เออมันลอยอะไรเนี่ยกูว่าลอยเนี่ยไม่ใช่พวกคนเดียว
อะไรวะ เปิดยาวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวพามาแล้ว
อ้าวค้างเหรออ้าวอ้าวกูได้ลอยกันอ้าว
อ๋อเรื่องของกู
ไอ้บ้า ไม่ต้องนับเป็นทองแล้วมึงชนะไปเลย
ก็ก็นี่นี่ก็คือเป็นคนดวงดีอะครับทำไมหรอ
โอ้โห ถ้ามึงจะเยอะขนาดนี้นะ เปิดอ้าวอ้าวค้างอ้าวอันนี้ค้างเหรอเฮ้ยหรือผมเปิดใครเปิดได้วะกูได้นี่เนี่ยเฮ้ยกูได้เหรออ้าวกูได้ไหม
ได้ได้ได้เท่ากันแต่แรกกูในตัวกูเยอะกว่าอยู่ดิ
ก็กูทิ้งแร่ตู้ไปแล้วอ้าวเนี่ยเอายังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งกูยังไม่ทิ้งแร่ตัวละบอยเก็บคืนแล้วเออถือว่าตอนนี้เราเท่ากันอยู่นะ
อ๋อมันมันไม่ได้เห็นซ้ำเลย
โอ้โหแล้วผมบอกว่าผมใหญ่กว่าว่ะ
มันไม่มาเท่ากันเลยที
เออบอยบอยยังนับเหมือนเดิมนะตอนนี้ยังไม่แพ้มีใครแพ้ใครเสมอนะ
เออ เออ
เอออันนี้เป็นดาบใหญ่ เออโอ้โห damage infinity แต่ผมได้เอาเอากระดูกแน่เพราะมันได้ buff อะนั่นแหละเพราะว่าไอ้กระดูกไอ้เพราะว่าไอ้นี่มันแค่ damage infinity แต่คือมันไม่ได้ buff โอ้โหไอ้ระเบิด อันนี้แสดงว่าเปิดได้หินใช่ไหมกูได้ lapis ถูกไหม
ไม่กูไม่ได้เปิดได้เห็น
อ้าวแล้วหินมาได้ไง
ก็มึงเปิดเนี่ย
อ้าวกูไม่ได้เปิดได้หินกูเปิดได้ lapis
แล้วกูมึงได้ลาปิชแล้วก็หิน
ว้ายไอ้นี่มันมาอีกแล้วโอ้ยกูเลยเครียดกับไอ้แซน
โอ้ยแล้วก็มึงเคลียร์ให้กูดูดิเออ
บอยกูถามจริงมันมาอีกมันมาสองเด้งเลยบอยกูถามจริงมึงได้ก่อแซนหรือยัง
แล้วก่อนมาคนสองเชียร์หรอ
อ๋อโอเคแต่ไม่ได้เสื้อก่อใช่ไหม
ทำไมวะ
เสื้อก่ออ้ายเสื้อก่อแซได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเพราะว่าเสื้อก่อแซมันทำให้ลอยไงอันนี้ผมมาเก็บเป็นมาล่อนะมาสิบสอง สิบสองและสิบสอง สิบสองลดราคาเฉย
อะไรวะเนี่ยไปขายของเขาเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็น moonstone ดาบนี่กูรู้ก็ damage กากกูว่าแล้วห้าห้าได้แต่พิมพ์ห้าห้าในอ๋อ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 มันเป็นแถวตรงกูนึกว่าแบบเป็นเยอะเฮ้ย redstone ไม่นับไม่มีอะไรละรองเท้าโอ้ยอ้าวอ๋ออันนี้ยี่สิบเจ็ดโอเคเราก็เสกยี่สิบเจ็ดอัน
เมื่อกี้เขาจะล้อเลียนเราด้วยเมื่อกี้แต่เขาแบบไม่มีอะไร
อ้าว รองเท้ากูได้มาแล้วดีกว่าอ่านี่นาเสกนะยี่สิบเจ็ดบล็อกมาหกกับแปดแล้ว โอ้ยมึงเลิกมาทีได้ไหมตัวลอยเดี๋ยวโอ้ยกูเลยเครียดมามันมันมันลอยอีกแล้วอ้าวอันนี้จะเป็น monster ล่องหนมาเปิดกับมันดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องลอยคนเดียวเผื่อมีลอยอ้าวทำไมลอยอะบอย มึงใส่ก่อนเหรอเอ้าแล้วเมื่อกี้มันก็ลอยเออหายแล้วหายแล้ว
หืม
อ๋อเกาะแซนมีสองเอ๊ะอ๋อมีสองอันอันนี้เป็น rainbow
โอ้ ยกูลอยอีกแล้ว
กูไม่ได้ใส่อะไรนะมันน่าจะอ้ายมันน่าจะเป็น monster ล่องหนที่มึงเปิดได้อะเพราะกูไม่ได้พอกูมาแล้วปุ๊บกูก็ลอยปั๊บ
กูเปิดได้เลยกูยังไม่ได้เปิดเลย
แล้วมันจะลอยได้ไงล่ะว้าย
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
แล้วมึงรวยไหม แต่ผมว่าลาพิษโถมชนะบอยแน่ๆเลย ดูทรงแล้วอ่ะนี่ไงลาพิษอีก
อ่ะ มึงมึงพูดกี่ครั้งมึงก็แพ้กูทุกครั้งอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็รู้
มึงก็รู้เลย
อ่ะนี่นะเสกนะยี่สิบเจ็ดบล็อกมาหกกล่องสุดท้ายแล้ว ว้ายกูตกใจมึงรอบจับสเกลให้กูดิแม่ผมมันเดินมาตอนกูลังกระเบอร์มาแห่หน้ากูโอ้ย อันนี้เป็นมาริโอ
ทำไมคน my god
อะไรหมายกอด อ่ะอ้ายหมดแล้วอ้ากูโดน creeper ระเบิดตายอุ้ยก่อโคตรกากเลยกูโอเคหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จัดของแล้วก็ไปว่าเปอร์เซ็นต์เราไปสู้กันเลยดีกว่าไปกันเลยโอเคมาทุกคนกันเลยไปสู้กันนะครับทุกคนเรามานับแรกก่อนมาอันนี้คือบล็อกของผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้ก็คือแร่อ่ะ เอออ่าหนึ่งสองหนึ่งสองสามเออกูแพ้แล้วไม่ต้องใส่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง มันดูยากอะบอยกูว่าแตกไฟล์ดีกว่า อ่า
มึงแพ้กู
เออลองแตกดูลองแตกดูไม่ลองแตกก็ไม่รู้ขอขอเธอแตกแตกแตกเถอะนะอ่ะไหนใส่แตกเสียยังอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนมาแตกเสียสักครู่นึงทุกคนเออแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ไม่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 กูยังไม่หมดกูยังไม่หมดกูจะให้มึงแบบแบบให้มึงรู้ตัวเพราะว่าแบบ
พอแล้วแพ้แล้ว โอ้โห
มึงห่างมันชั้นจากกูขนาดไหน
อันนี้คือของผมทุกคนอันนี้คือของบอยโอ้โหเยอะแพ้แล้วแพ้กันแล้ว
แหมมันมั่นใจอะไรวะแม่งเพก็เพไม่ยอมรับนี่กูยังมียี่สิบเจ็ดบอลที่ยังไม่แตกนะเนี่ย
แต่ แต่เอาจริงนะถ้าผมว่าเรานั้น redstone อ่ะอันนี้คือ redstone กูบอยกูว่ากูชนะไปนาน redstone กูเนี่ยโอ้โห
แต่ไม่รับ redstone ไง
เสียดาย
กูเคยถามแล้วเมื่อก่อนรับ redstone เปล่าบอกไม่อะไม่รับ
เอออ่ามาเดี๋ยวต่อไปซื้อเรามาสู้บอสดีกว่าทุกคนมาเอาบอสมาเลยซึ่งถ้าเราใส่เกราะแซดเนี่ยไอ้แซนถ้าใส่เกราะใส่เกราะแซนเนี่ยคือมันจะทำให้เราลอยบอยงั้นจะเพิ่งใส่เกราะแซนได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยใส่ตอนสู้ไงเดี๋ยวมันลอยเข้าใจไหม
เนี่ยกูมีอยู่แค่นั้นมึงจะลอยยังไง
เออก็เออไม่ลอยก็ไม่ลอยมาพร้อมยัง
ก็พร้อมแล้ว
ไหนบอกไม่ลอยรองเท้ามันทำไมลอย
ก็ไม่ เอารองเท้าลอยเหรอโอเค
เออใช่อ่ะมาพร้อมใช่ไหมตาพร้อมแล้วก็ไปสู้ไข่มุกให้ทุกคนมาไข่มุกที่เรากินจะนุ่มแค่ไหนกันอือหือไหนปลาเสร็จแล้วสิ
ลบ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 
คือแบบไข่มุกไม่เจ็บเลยทุกคนคือแบบมันนิ่มมากเลยอ่ะอืมนิ่มแล้วก็แบบอร่อยมากเลยไหนลองตีสิหู อืดอยู่นะไหนธนูบ้างดิ
แล้วตรงนะ
ธนูแซนโอ้โห
กูต้องใส่กางเกง
ธนูแซนนัดเดียวตายไหนเดี๋ยวลองธนูมูสโตนธนูมูสโตนโอ้โหนัดเดียวตายเดี๋ยวก่อน
อ่ะ จอร์โบ
ขอรอนี้บ้างอาตายไหมอ๋อธนูมูสโตนคือยิงไม่เข้าเลย แต่ดาบมันเอ้ยไม่ใช่แต่กระดูกมันเข้าอยู่นะเนี่ยเออดาบแรงอยู่ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ชนะกับไข่มุกไปซึ่งไข่มุกจริงเอ้ยไม่ใช่ไข่มุกจริงหมายถึงว่าแบบ Lucky Block แซมมันโหดจริงนะเนี่ยแค่ธนูแบบนัดเดียวตายแล้วอะมาต่อไปศึกของเราซึ่งศึกของเราเนี่ยก็ใส่เต็มไม่เลยนะทุกคน
พร้อมละ
ถ้าบอกก็มาเลย อ้าย เอ้ยยังไงยังไง อ้ายโอ้โห เอ้ยทำไมผมตีมันไม่โดนวะ
โอ้โห
เออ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 
เอาไม่ได้ เออกูให้มึงตีมึงก็ตีกูไม่ตาย
เอ้ยมึงไม่รู้ซะแล้ว สงสัยมันลืมทุกคน
อ่ะกูถอดเกาะกูกูถอดอ่ะกูถอดเกาะด้วยอ่ะ
อ้าวถอดกล่องก็ไม่ตายเหรอ
ก็กูมีรองเท้าไปจะบอก
อ้าว
อ่ะกูถอดเกาะหมดเลยอ่ะให้ตีละ
เออไหน
ไม่ลืมไปมันเกาะลืมไปว่ามันบัฟมันไม่ได้เกาะเพิ่มเกาะนะวะ
อ้าวก็ตายนี่เอ้า
ใช่แต่กูมีบัฟไง
อ๋อแอปเปิลเหรอดอกมาดอกมาดอกลงมาเลย
เออโอ้ยมันมันไอมันบัฟแบบตอนนั้นแกทีอ่ะอ่ะมึงไงมึงก็ช้ากูไม่ได้
อ๋อไอบอลไม่ได้ของกินมาแต่ผมไม่ได้อันนี้พวกนี้เลย อ๋ออ่ะไหนโอ้ยโอ้ยไหนมึงตีกูมาดิอ่ะนั่นน่ะกระดูกที่กูดอกมาให้อ่ะ เห็นไหม
น้องอยู่ไหน
อ่ะข้างบนเอาลืมไปไม่เห็น อ่ะตีเลยตีเลย อ๋อโอเคก็คือไม่ตายแต่ถ้าถามว่าถ้าบอยสู้ผมเดี๋ยวผมจะตายไหมก็น่าจะเพราะว่ากล่องผมไม่ unbreakable อ่ะงั้นก็ถือว่าเสมอก็ได้เพราะมันไม่ลงทุนตีหรอกกูรู้ <laughs> แต่แบบ
กูไม่ลงทุนอยู่แล้ว
แต่แบบมันกินแล้วแบบมันเนี่ยขยับซ้ายขวานู่นนี่นั่นเออ
ใช่มันก็ก็ มึงเห็นมุมมองเวลาตอนนั้นที่กูบอกบักบักบินบักอะเป็นอย่างนี้แหละ
เอออ๋อโอเคทุกคนก็ใส่กินนะครับแล้วก็ชนะบอยเอ้ยไม่ใช่ชนะบอยชนะบอสไปส่วนประเพทเราก็แพ้ไปแล้วทุกคนส่วนสู้กันแล้วก็เสมอไปเนาะก็ถือว่า Lucky Block นี่สนุกอยู่นะอืมไม่ได้แย่มาก Lucky Block ใหม่
ก็ถ้าคลิปนี้ผมชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย